น้องออกมาอ้าว ฮัลโหล
อ่ามีเอาอีก
ใจเย็นเพื่อน
เขากินแล้วนะ
กินเลย
ต้องให้น้ำกินแล้วล่ะ
자 오늘 떠나요 공항으로. 핸드폰 꺼놔요. 제발 널 찾지 말아줘. 시끄럽게 소리를 질러줘. 어쩔 수 없어 나 가볍게 손을 흔들며 bye bye. 쉬지 않고 빛났던 꿈 같은
สวัสดีค่ะ มิวมนัญชยาค่ะ วันนี้นะคะมิวอยู่ที่คอนโด Living Avenue Bangsaen ค่ะ เป็นคอนโดขนาดใหญ่ใจกลางบางแสนเลย ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคอนโดเนี่ยอยู่ใกล้มอบูรพามากๆ นอกจากจะอยู่ใกล้มอบูแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ใกล้ตลาดนัดวังมุก ตลาดนัดปาร์คอิน แล้วก็ห้างแหลมทองด้วยค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกอยากจะแบบเดินชิลๆ เดินเที่ยวหาของกินอะไรอย่างนี้ก็สามารถเดินไปได้สะดวกมากๆเลย หรือว่าถ้าเกิดแบบตื่นสายขึ้นมานะคะ ก็ไปทันแน่นอนค่ะ เพราะว่าคอนโดเนี่ยอยู่ใกล้มอมากๆ ซึ่งตัวคอนโดเนี่ยก็แบบมีฟิตเนสให้บริการด้วย แล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากให้เราได้เล่นด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาคอนโดหรือว่าแบบที่พักอาศัยอยู่นะคะ ให้มาติดตามแล้วก็เข้ามาที่คอนโดนี้กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาแนะนำคอนโดเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปกินของฟรีกันค่ะ เนื่องจากว่าทางคอนโดนะคะทำการจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมชื่อว่า Live to Eat ค่ะ ทางคอนโดเนี่ยนะคะจะทำการ collab กับร้านทั้งหมด สี่ ร้านทั่วบางแสนด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเป็นกิจกรรมแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราจะไปกินคนเดียวเนี่ยมันก็จะเหงาเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกทีมงานเสริมค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็มาถึงกันแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆแนะนำตัวกันก่อนเลย
น้ำค่ะ
เมย์ค่ะ เราชวนมาทำไมเนี่ย
คือว่าคอนโดกูอะเขาจัดกิจกรรมเว้ย ชื่อว่ากิจกรรม Live to Eat เออ เป็น feel แบบกินฟรีอ่ะเออ
โอ้ย ไปไป
ดีดี
ไป
แล้วมีร้านอะไรบ้างอ่ะ
ร้านที่ร่วมรายการกับคอนโดกูนะเว้ย ก็จะมีร้าน GALA FUWA BLK แล้วก็จะมี EatSteak ด้วย
บี โอ เค เนี่ยเพิ่งแบบว่าเลื่อนเจอในเฟซเมื่อวานเองน่ากินมากจริง
เออเนาะ
งั้นไปกันเลยปะตื่นมายังไม่กินอะไรเลย
เออจริงหิวมาก
เออ หิวเหมือนกัน งั้นเราไปกันค่ะทุกคน ไปกันเลย
เลย
자 오늘 떠나요 공항으로. 핸드폰 꺼놔요. 제발 널 찾지 말아줘. 시끄럽게 소리를 질러줘. 어쩔 수 없어 나 가볍게 손을 흔들며 bye bye. 쉬지 않고 빛났던 꿈 같은 my youth.
เย้ ตอนนี้พวกเราได้เดินทางมาถึงกาล่าเฮาส์บางแสนกันแล้วค่ะ เรามาดูในส่วนของเส้นทางกันดีกว่านะคะ
การเดินทางนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจรินมาค่ะ ตรงมาเรื่อยๆประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ แล้วก็จะเจอโลตัสอยู่ฝั่งทางซ้ายนะคะ
เราก็จะตรงมาเรื่อยๆค่ะร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ เราจะเห็นป้ายสีเหลืองๆที่เขียนว่ากาล่าเฮาส์นะคะ
ในส่วนของบรรยากาศหน้าร้านนี่นะคะ ก็คือบรรยากาศแบบร่มรื่นมากแบบต้นไม้เยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าร้านกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราเข้าร้านกันเลย
ไปกันเลย
지쳤어 너 미쳤어 너 떠날 거야 다 비켜.
I fly away.
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เมย์รีวิวร้านหน่อยค่ะ
โอเคค่ะบรรยากาศในร้านนะคะก็แอร์เย็นสบายค่ะมีที่นั่งให้เลือกเยอะมากเหมาะสำหรับใครที่ต้องการมานั่งทำงานหรือว่ามากินข้าวกับครอบครัวก็ได้ค่ะหรือว่าใครสสำหรับใครที่ต้องการเอ่อมานั่งจิบชาจิบกาแฟเนี่ยเหมาะเลยค่ะ
อืม
เมนูเยอะมาก
นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มเนาะ ก็จะมีกาแฟอะไรอย่างนี้ให้ได้เลือกด้วย feel แบบอาหารไทยก็มีเหมือนกันนะคะ นี่มีอันนี้ด้วยยำวุ้นเส้นโบราณทุกคนต้องลองนะแบบ
หากินยาก
มันหากินยากแล้วมันอร่อยมาก ก็มีในส่วนของสเต็กด้วย
เออเดี๋ยวนะสเต็กที่เนี่ยเขาได้ข่าวว่าแบบมาจากออสเตรเลียเลยนะเนื้อ
อืมใช่ หุยรอหืม
โอ้จริงปะ อยากกิน
ถ้าเงี้
ต้องลอง
แล้วปะ
ยเราต้องลองแล้วนะคะทุกคน
<laughs>
โอเค ก็คือกิจกรรมนี้นะ ของที่โคกับร้านเนี้ย ก็คือแบบว่าจะให้เราเลือกน้ำอ่ะได้หนึ่งอย่าง ในเมนูเนี่ยแบบเลือกได้เลยอย่างหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู อันดับแรกก็เลยต้องเข้ามาที่เพจนี้นะคะ Living Avenue บางแสนค่ะแบบนี้เลย แล้วก็ให้หาโพสต์นี้เนาะ เลื่อนๆมาจนเจอโพสต์นี้แบบ
หาไม่ยากเลยค่ะ
หาไม่ยากแป๊บเดียวนี่ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดแชร์ด้วย อืมปุ่มแชร์อยู่ไหนหาไม่เจอ <laughs> โอเค นี่กดแชร์เลยค่ะ โอเคโพสต์อย่างโพสต์แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเฟซเราหน่อย นี่มันก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากที่โพสต์ขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราทำการแคปโพสต์ค่ะ
กดให้ปะ
โอเค กดให้หน่อย
โอเค
เย้ นี่เราก็แคปเรียบร้อย แล้วเราก็กลับเข้าไปในเพจได้เลยค่ะ เชิฟ โอเค หลังจากนั้นก็ให้มาที่คอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ให้ทำการ โพสต์รูปลงไปในคอมเมนต์นี้เลย โอเค
โพสเลยนะ
ทำการโพสต์เลยนะคะ พอโพสต์ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ทำการรอโค้ดค่ะ จากทาง inbox นี่ได้โค้ดแล้วเร็วมาก เราก็เอาโค้ดเนี้ยไปแบบว่าใช้สิทธิ์ต่างๆได้เลยค่ะ เห็นไหมง่ายมาก
ฟรีง่าย
เนาะสะดวกมากเลยแบบแป๊บเดียวเราก็ได้ของกินฟรีแล้วเนี่ย
อืม
พี่คะพี่คะ อันนี้ของพวกหนูสามคนคือจะใช้สิทธิ์ของคอนโด Living อะค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มีโค้ดค่ะ
อันนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ อืม ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็มารอน้ำกันเนาะอืม
ใช่
เป็นของฟรีที่ได้มาแบบง่ายๆมาก ชิวๆเลย นี่ โอ้ ว้าว อ่านี่ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
น่ากินมาก
เนาะน่ากินมากเลย ชอบโลโก้ตรงนี้จังโลโก้แบบน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราลองชิมมันแรกกันก่อนเลย อันนี้คืออะไรนะคะ
Gala Coffee ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราชิมดู
อืม
เป็นไงบ้าง
กลิ่นกาแฟหอมมากแล้วก็มีวิปครีมด้วยค่ะ
อืม นี่ ต่อไปก็คือบานอฟฟี่บานอฟฟี่ปั่นของเราค่ะ อือหือ
อืมเป็นไง
feel แบบ กล้วยเน้นๆนะกล้วยแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคน อันนั้นด้วยคุณภาพของความกล้วยมาก
อืม
อืมอร่อยอร่อยเออ
โอริโอด้วยนี่ ของโปรดนี่
สาวกโอริโอ ใช่ ของโปรดคือโอริโอ
อืม
อืม ตัววิปครีมมันแบบ มันเบาๆ แล้วแบบมันมีความแบบหวานนุ่มๆ
นุ่มเนาะ
มันดีอ่ะ มันดีอ่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกเมนู เมนูชื่อว่า
นี่ค่ะ เมนูชื่อว่าชานมเฉาก๊วยปั่นค่ะเรามาลองกันเลย
อืมโอเค
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืมเป็นไง
ว่ามา
กลิ่นคือดีมากชาแบบพุ่งขึ้นจมูกแล้วแบบมีเฉาก๊วยแบบปั่นละเอียดละเอียดคือแบบ
ลอง อืม เป็นแบบ texture
จริงแบบลื่นคอมาก
ใช่ไหม เออ
สดชื่นนะชอบมากเลย
ดือ ก็ขอฝากร้านกาล่าเฮาไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นร้าน feel แบบ กินข้าวทำงานเนาะเออด้วยบรรยากาศชิลๆอะไรอย่างนี้ เครื่องดื่มก็อร่อย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านอื่นต่อค่ะ เพราะเรายังมีอีก สามสิบด้วยกันที่เราจะต้องไปใช้กันนะคะ ไปกันเลย
Take me to London, Paris, New York City를 아름다운 이 도시에 빠졌어 나 Like I'm a bird, bird 날아다니는 새처럼 자유롭게 fly, fly 나 숨을 쉬어. Take me to
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านที่สองแล้วค่ะ ร้านที่สองของเรานะคะ ก็คือร้าน FUWA แพนเค้กค่ะ นี่โอเค เรามาดูในส่วนของ location กันดีกว่านะ
Location นะคะ ตรงมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนค่ะ มันจะอยู่ทางด้านขวาเลย ร้านสีขาวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
ใช่ นี่เลย นี่เราก็จะให้ดูแบบบรรยากาศรอบๆร้านเนาะ เป็นสไตล์แบบ minimal style อ่ะ แล้วก็เป็นแบบ feel แบบ Japan Japan อ่ะ เออ ใครที่เป็นสายมินิมอลนี่ก็ต้องแบบห้ามพลาดเลยนะคะ แบบต้องมาตำจริงๆร้านนี้ อืม โอเค
ส่วนที่นั่งในร้านนะคะก็จะมีเอ่อทั้งข้างในที่มีแอร์เย็นๆค่ะแล้วก็มี outdoor นะคะให้สัมผัสบรรยากาศค่ะส่วนวันเวลาเปิดปิดนะคะก็จะเปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธค่ะเปิดเวลา สิบโมงถึงสามทุ่มค่ะ
แล้วที่เด็ดของร้านนี้คืออะไรคะคุณมิว
ที่เด็ดของร้านนี้เลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคือแพนเค้กค่ะ
ว้า
ว้าย
ใช
ว
ขอ่งหวาน
ก็คือแบบ ฟูวาฟูวาเนาะ
ชอบ
มันก็คือความแบบนุ่มฟูอ่ะ ใช่ เขากำลังแบบหมายถึงแบบความนุ่มฟูของแพนเค้กอ่ะ คือมันแบบมันนุ่มมาก ทุกคนต้องมาติดตามเลยจริงๆค่ะ นี่งั้นเดี๋ยวเราก็แบบไปสั่งกันดีกว่าเนาะ
แต่
ไป
อยากลองละ
ไปสั่งกันเลย เย่ เราเข้ากันมาในตัวร้านกัน นี่ อันดับแรกที่เราจะเจอนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ค่ะ ให้สั่งเมนูได้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลย ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูแพนเค้ก อืม แล้วก็เมนูน้ำก็มีนะ เป็นแบบชาเขียวอะไรอย่างนี้ ก็มีน้ำให้เลือกหลากหลายเลยนะ ในส่วนของของหวานค่ะ นี่ก็จะมีแบบ ช็อกโกแลต fluffy แพนเค้ก มีเมนูไอติมก็มีนะคะ มีให้เลือกได้แบบหลากหลายรสชาติเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบเซตใหญ่เนาะ ร้านนี้ที่ co กับคอนโดเราก็คือจะเป็นสิทธิ์ที่สามารถซื้อได้ที่แบบไม่เกิน เจ็ดสิบห้า บาท เป็นแบบตามนี้เลย ไม่ไม่เอาข้างบนนะ แบบอันที่เป็น
ฉีดตัวนี้เลย
กินทีไม่ได้ ใช่ ได้สี่ตัวนี้ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวหนูจะใช้เป็นสิทธิ์ของทางคอนโดลิฟวิ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ใช่เป็นโค้ด
ได้ค่ะอ๋อโอเคค่ะลูกค้ารับเป็นตัวไหนดีคะ
โอเค ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปเลือกโต๊ะกันเนาะ มีแบบทาง outdoor อะไรอย่างงี้ให้เลือกมากมาย แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันด้วย ไหนๆก็มาคาเฟ่ละ เดี๋ยวเราไปกันเลย
어디든 답답한 이곳을 벗어나기만 하면 Shining light, light 빛나는 my youth 자유롭게 fly fly 내 숨을 쉬어.
นี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็คือมีนมเย็นเป็น original แล้วก็เป็นชาไทยค่ะ โอเค เริ่มจากเมย์ก่อน ใช
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ
่
อืม
เป็นไง
นุ่มมากแบบเคี้ยวง่าย
หนึบๆอืม เป็นแบบ feel หนึบๆไหม
อืมแบบ
สีมันพาสเทลแบบน่ารักมากอ่ะเออ
ใช่ไม่หวานมากด้วย
อืม นี่ทำการตัดแล้ว
อืมอืม
อืม เป็นไง
เป็นไง อร่อยมากแบบว่า ตัวแป้งอ่ะมีความนุ่มนะคะแล้วก็ตัวครีมก็เป็นรสนมเย็นอร่อยอร่อยหอมๆค่ะ
โอเค อืม เดี๋ยวเรามาลองตัว original กันค่ะ นี่ อืม ไม่อยากทำลายน้อง <laughs> ว้าว คือตอนที่จิ้มลงไปอ่ะ คือมันแบบมันนุ่มมากเลยอ่ะ นี่ จะกินแล้วนะ อือหือ
อืม เป็นไง
คือมันโคตรนุ่มอ่ะ
เออ
อืม มันแบบ มันนุ่มฟูมาก สมชื่อFUWA อืม
อืม
จะกินยังไงดี ฉันจะทำน้องพังไหมเนี่ย
อะไรไงแบ่งปะ
เออ เดี๋ยวเราแบบพยายามเขี่ยน้องออกมาอ้าว ฮัลโหล
อืม
อือหือ มันแบบฉ่ำสตรอเบอรี่มากอะสตรอเบอรี่มันแบบสด
น่ากินมาก
เป็นแบบหวานๆอมเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ
อืม
ชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูของน้ำกันต่อเลย
โอเค
อืม
อันนี้ก็น่ากิน
คิว
อืม อันนี้ก็น่ากิน อันนี้มันคือโอ้
โอ้ย เสียงกรอบมาก
กรอบมาก
feel แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มากเมื่อกี้ นั่นนะ
อืม
อืม
กรอบมากแบบ
อืม
อร่อยอ่ะ เรามากินตัวนี้กันบ้าง
อืม
โหนุ่มจริง
ใช่ไหมมันนุ่มมากเลยเนาะมันแบบนุ่มฟูอ่ะ
รส อันนี้รสชาติไทยนะคะ
อืม
อืม
ใช่ไหมมันแบบมันหืม
คือแบบละลายเลยอ่ะ
เออมันแบบมันละลายอ่ะหอมหอมมาก
คือกลืนเลยอ่ะ กินแล้วแบบกลืนได้เลยอ่ะ
เออใช่แบบละลายในปากอ่ะรู้สึกเหมือนแบบ
จริง
feel ละลายในปาก
เหมือนกินก้อนเมฆ <laughs> อร่อยมากจริง
หอม อืมก็ ฝากร้านFUWAไว้เป็นแบบ อีกหนึ่งตัวเลือกเนาะเผื่อแบบใครอยากมาแบบคาเฟ่ชิคๆสไตล์มินิมอลเนี่ยแบบแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนเรายังเหลืออีกสองสิทธิ์เนาะด้วยกันใช่เดี๋ยวเราแบบไปใช้ให้คุ้มหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะยังไม่อิ่มนะเพราะว่าตัวเราเนี่ย
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มค่ะต้องบอกเลยเดี๋ยวแบบต้องไปต่อค่ะเราต้องแบบ
ต่อค่ะ
move on ค่ะ
자 오늘 떠나요 공항으로. 핸드폰 꺼놔요. 제발 널 찾지 말아줘. 시끄럽게 소리를 질러줘. 어쩔 수 없어 나 가볍게 손을 흔들며 bye bye. 쉬지 않고 빛났던 꿈 같은 my youth. 이리저리 치고 또 날
เย้เราตอนนี้เราก็ถึงร้านที่สามของเราแล้วนะคะร้านนี้ก็มีชื่อว่า BLK Back Bowl Bar ค่ะในส่วนของ location นะคะก็คือถ้ามาจากทางซอยลีลาเนี่ยก็ผ่านร้านหมาล่าสามบวกมาแล้วก็คือแบบร้านหมาล่าสามบวกกับ BLK เนี่ยก็คือจะอยู่แบบติดกันเลยใช่หาได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็จุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือแก้วชานมแก้วใหญ่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ป้ายร้านสีดำใหญ่ๆใครขับมาก็เห็นค่ะ
ใช่ ต้องมาดูในเรื่องของไฮไลท์ของร้านนี้กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โอเคไฮไลท์อันแรก
ไฮไลท์อันแรกนะคะก็คือที่เนี่ยเขาจะชงแก้วต่อแก้วนะคะ แบบว่าแบบทุกคนจะได้กินสดใหม่แน่นอนและ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่เด่นนะคะก็คือแก้วเราอ่ะจะเลือกสามารถเลือกความหวานได้
อืมใช่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ต่อไปนะคะก็ชานมที่เนี่ยค่ะเอ่อไม่ใช้ครีมเทียมไม่แล้วก็ไม่ใช้น้ำมันปาล์มกระป๋องนะคะซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดหรืออ้วนนั่นเองค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอันดับสุดท้ายค่ะไข่มุกเนี่ยจะทำเป็นแบบ homemade เลยค่ะเป็นแบบว่าใช้วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติเป็นแบบออร์แกนิกสุดๆไปเลยไม่แต่งสีแต่งกลิ่นด้วยใช่แล้วก็ปลอดภัยจากสารสไตรีนด้วยค่ะถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องไปติดตามกันแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
เรามาดูเมนูกันดีกว่า
อ่าโอเค
นี
นี่
่
เยอะมาก
หืมคือแบบเออมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมากทุกคนแบบ
ใช่เป็น
มีให้เลือกหลากหลาย
homemade ด้วย
อืมก็คือแบบว่าในส่วนของคอนโดวันนี้เนาะที่แบบว่าทำการ co กับทางร้านเนี่ย
อืม
ก็คือจะเป็นสิทธิ์ที่เลือกเมนูใดก็ได้ในนี้เลยแต่ว่าราคาต้องไม่เกินห้าสิบห้าบาทใช
อืม
อืม่
ก็คือแบบ
หมดนี่เลยเนาะ
แต่ก็หมดเลยอ่ะแบบเยอะมาก
คือแทบแทบทั้งหมดอ่ะเออแบบเพื่อนๆทุกคนสามารถกินได้กับทุกเมนูเลย
ใช
จริง
่
เออใช่
อืม
โอเค
แล้วก็เนี่ยเลือกความ
อืม
อืม
หวานได้ด้วยเป็นศูนย์ถึงร้อยเลยตามความ
ใช่ อืม
ชอบ
ใช่แบบใครอยากกินหวานน้อยก็สั่งน้อยเนาะอืม
อืม
พี่คะเดี๋ยวหนูจะใช้สิทธิ์ของคอนโด Living นะคะ เป็นแบบโค้ดค่ะ คนนี้ ใช่ใช้สามสิทธิ์เลย ตอนนี้เราก็สั่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะเลยดีกว่าค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ได้มาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนเลย นี่ค่ะ เป็นของทางร้าน BLK มีลายอยู่ข้างบนด้วย ลายมันจะเป็นแบบสุ่มนะ ของแต่ละคนมันจะได้มาไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูนมสดน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ใส่ไข่มุกคาราเมลด้วย
ค่ะอันนี้ก็เป็นอัญชันนมสดนะคะ ไข่มุกเป็นไข่มุกมันม่วงด้วย ตัวแพ็กเกจเนี่ยเท่มากเลย
อืม
เป็นโลโก้ร้านค่ะ
ใช่ มาดูของน้ำกันต่อค่ะ
นะคะ เป็นเสาวรสฮันนี่เลมอนค่ะ แบบน่ากินสุดๆเลย
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะทุกคน อืม ก็คือแบบตัวน้ำมา feel มันแบบกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ คือมันแรงมากเลยเว้ย อืม ใช่แบบมันหอมน้ำผึ้งมาก แล้วก็มุกมันหนึบๆอ่ะ เป็นแบบหนึบๆนุ่มๆอะไรอย่างนี้เคี้ยวอร่อยมาก ต้องลองค่ะทุกคน เรามาดูของเมย์กันต่อดีกว่าค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างอู
แบบว่าหวานแบบพอดีอะแบบว่าเป็นอันเนี้ยเป็นมันม่วงอืมรสชาติกำลังดีเลย
อ่าอืม อืม โอเค เคี้ยวหนึบหนับมาในส่วนของสวรสต่อ
โอ้ย คือเปรี้ยวมากแบบสดชื่นมากทุกคนแล้วแบบ
อืม
นอกจากจะเป็นเสาวรสแล้วอะยังมีเลมอนด้วยแบบ
อ
จี๊ดจ๊าดแน่นือนแล้วแบบ
ม
แต่ว่ายังมีความเบรกไว้แบบที่มี honey
อืม
คือหวานละมุนอยู่แล้วก็แบบคนที่ชอบกินเสาวรสอะแล้วชอบมันต้องมีเนื้อใช่ป่ะแบบกรอบแกรบกรอบแกรบอะ
อืม อืม <laughs> กรอบแกรบ
ต้องอันนี้เลยคือแบบอร่อยมาก
อ่า the best
เคี้ยวสนุกเวอร์
เออ
อร่อยจริง
โอเค ค่ะ ทางเราก็ขอฝากร้าน BLK เนาะ เป็นอีกหนึ่งร้านแบบใครที่ชอบกินน้ำแบบเนี้ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมากินของฟรีแบบพวกเราเนาะ พวกเราสามคนเนี่ย อืม ก็คือแบบสามารถทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปถามคุณเมย์กันค่ะ
ก็สามารถใช้สิทธิ์ของคอนโด Living นะคะ มาแลกเครื่องดื่มราคาไม่เกิน ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ใช่แล้ว เป็นโปรโมชั่นดีๆเลยเนาะของทางคอนโด Living โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปที่เป็นแบบร้านไฮไลท์ของวันนี้เลย
อืมไฮไลท์เลยใช่ปะ
อืมใช่เป็นไฮไลท์แบบ ทุกคนต้องได้ไปกินอ่ะ เออ ทุกคนต้องไปกินสักครั้งไหนๆก็อยู่บางแสนแล้วอืม
อ่าอยากไปแล้ว แน่ๆเลยอ่ะ
เนาะเป็นร้านเด็ดเลยเออ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่ารอช้าเลย ไปกันดีกว่าทุกคน ไปกันเลย
Take me to London, Paris, New York City를 아름다운 이 도시에 빠졌어 나 Like I'm a bird, bird 날아다니는 새처럼 자유롭게 fly, fly 나 숨을 쉬어. Take me to New World.
ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กันร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือร้าน EatSteak ค่ะ ในส่วนของ location นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงเส้นถนนลงหาดเนาะ ใครที่แบบว่าเป็นสาย hang out เนี่ย ก็คือแบบสามารถแบบเห็นร้านเนี่ยได้ง่าย ๆ เลยแบบต้องเห็นเป็นบ่อยๆอยู่แล้วร้านคนเยอะๆอืม ใช่ เรามาดูในส่วนของจุดเด่นของร้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็จุดเด่นของร้านนี้ก็ตามชื่อร้านเลยค่ะ EatSteak ค่ะ สเต็กก็มีทั้งสเต็กหมู สเต็กไก่ สเต็กปลา แซลมอนก็มีนะคะ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ
อืมและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาย่อมเยามากแบบนักศึกษาอย่างเราเราอ่ะมากินได้แล้วแบบที่สำคัญเด็กมอบูต้องกินที่นี่แน่นอน
อืม อืม ต้องเคยกินกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวร้านของ EatSteak กันแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบของร้านนะคะ ก็คือแบบบรรยากาศดีมากๆ feel แบบธรรมชาติมากแบบมีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยค่ะ แบบ feel ธรรมชาติสุดๆ แบบรู้สึกดีอ่ะ เออ fresh fresh อืม
แล้วแบบทางร้านเนี่ยปูหญ้าไว้ให้แบบเข้ากับสไตล์ร้านเลยนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยโต๊ะอะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีที่นั่ง
อืม ใช่
เราไปดูเมนูกันเลยไหม
เออ แล้วเมนูมันอยู่ไหนอะต้องเรียกพนักงานไหม
เฮ้ยที่เนี่ยเด็ดก็คือ
อ่า
ไม่ต้องเรียกจ้าอยู่ใต้โต๊ะ <laughs> มา
ว้าว มีความซ่อนมีความซ่อนเมนูเกิดขึ้น
นี่ นี่ก็คือแบบ
เมนูเยอะมาก
ไฮไลท์เลยก็คือสเต็กใช่ป่ะเรามากินสเต็กเนี่ยแบบเยอะมากจริงใหญ่มาก
อ่าโอเค อ่า โอ้มีให้เลือกหลายอย่างเลยอ่ะ มีจัมโบ้ด้วยอ่ะโอ้โห
จริงแล้วยังมีหน้าหลังด้วยนะเป็นเมนูข้าว
อืม
ราดข้าวได้ด้วยอืมอิ่มแน่นอน
อืม เออ คือ feel วันไหนแบบอยากกินข้าวก็มากินได้เนาะแล้วก็ในส่วนของสปาเกตตี้จ้า
ใช่
แบบใครที่เป็นสายกินเส้นแนะนำเลย
กินเส้นโอ
นี่แบบเบอร์เกอร์ก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยด้วย
้ อืม น่ากิน
ดีสด
นี่มีของหวานด้วยนะ แล้วก็มีทั้งปังปิ้ง
ๆอืม
ปังเย็น แล้วก็พวกเครื่องดื่มก็มีทั้งแบบเย็นแบบปั่นเลย
อืม ก็คือแบบว่าครบจบในร้านเดียว ในส่วนของที่คอนโด Living Co กับร้าน EatSteak นะคะ ก็จะเป็นเมนูสเต็กไก่ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้ สอง อย่าง ก็คือเป็นสเต็กไก่พริกไทยดำหรือว่าจะเป็นสเต็กไก่ spicy ก็ได้ค่ะ โอเค พี่คะ
ครับ
ค่ะ หนูเอาสเต็กไก่พริกไทยดำหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาสเต็กไก่ spicy หนึ่งด้วยค่ะ จะเป็นใช้สิทธิ์ของคอนโด Living นะคะ
ครับ ขอดูโค้ดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอออเดอร์สักครู่นะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราก็รอของกินกันสักครู่เนาะแล้วเดี๋ยวมาตามกันว่าของกินจะน่าอร่อยแค่ไหน
자 오늘 떠나요 공항으로. 핸드폰 꺼놔요. 제발 널 찾지 말아줘. 시끄럽게 소리를 질러줘. 어쩔 수 없어 나 가볍게 손을 흔들며 bye bye. 쉬지 않고 빛났던 꿈 같은 You. 이리저리
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่สเต็กไก่ spicy ค่ะ แล้วก็นี่สเต็กไก่พริกไทยดำค่ะ คือมันชิ้นใหญ่มากเลยเนาะแบบเห็นแล้วแบบเด่นมาแต่ไกล
อยากหิวเลยอ่ะ
เออใช่ แล้วก็แบบนอกจากจะแบบสเต็กอะชิ้นใหญ่มากๆแล้วเนี่ยยังก็แบบมีเครื่องเคียงเนาะแบบมีขนมปัง มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีสลัดผักให้อีกด้วย
พริกไทยดำก่อนไหม
อืม
เออเดี๋ยวเราลองพริกไทยดำกันก่อน
อ่ะ หั่นเลย
เออ มีความฉ่ำเห็นแล้วหิวอะ
มา
กลิ่นมันหอมมากเลยอะแบบ อืม
ลองชิมเลยปะ
อืม ชิมเลยชิมเลย
อ่ะมิวลองชิม
โอเค
เออ
ไงเป็นไง
อืม เนื้อมันแบบนุ่มมาก แล้วก็แบบ มันหอมกลิ่นเหมือนพริกไทยดำมากแบบ
อืม
มีกลิ่นแบบสมุนไพรบางอย่างด้วยนะ อืม ใช่ อร่อยอ่ะ อร่อย ทุกคนต้องกิน
น่ากินน่า
อืม กินกิน
ต่อไป ต่อไปสไปซี่เลยไหม
ต่อไป อืม เดี๋ยวเรากิน
อืม
spicy ต่อ
มาลอง
อู้ หั่นเลยจ้า
อืม
อืม
ใหญ่ๆเลย
ชิ้นใหญ่มาก
อู้
อ่ามีเอาอีก
ใจเย็นเพื่อน
เขากินแล้วนะ
กินเลย
<laughs> ต้องให้น้ำกินแล้วล่ะจุดนี้ นานคำเดียวหมด
อืม
เป็นไง เป็นไง
อื
ครีม
อืม
ม
มากค่ะ
spicy จริงๆแบบเข้มข้นมากไม่ต้องไม่ต้องจิ้มซอสเลยทุกคนคือแบบอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> อืม อ๋อมันเด็ดเนาะ
อืม
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมากินของฟรีแบบพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็สามารถทำตามได้ตามนี้เลย นี่กิจกรรม Live to Eat เนาะก็ทำการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ หลังจากนั้นก็แคปหน้าจอของเรา แล้วก็เอามาโพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะและอย่าลืมพิมพ์ว่าอยากทานร้านใดในโพสต์นี้ด้วยนะเพียงเท่านี้ก็จะได้รับโค้ดผ่านทาง inbox เพื่อมารับเมนูอาหารและเครื่องดื่มจากร้านที่ร่วมรายการได้เลยค่ะ
ย้ำนะคะสำหรับคนที่ทำตามกติกานี้เท่านั้นและขอบอกอีกว่ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณ GALA House บางแสนค่ะ
FUWA แพนเค้ก
BLK Black Boba
และที่นี่ร้าน EatSteak บางแสนค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณคอนโด Living Avenue บางแสนค่ะ คอนโดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองบางแสนเลย ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สาม คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
쳤어 너 미쳤어 너 떠날 거야 다 비켜 I fly away. Take me to London, Paris, New York City를 아름다운 이 도시에 빠졌어 나 Like I'm a bird, bird 날아다니는 새처럼 자유롭게 fly, fly 숨을 쉬어. Take me to nowhere, anywhere 어디든 답답한 이곳을 벗어나기만 하면 Shining light, light 빛나는 my 자유롭게 far far 나 숨을 쉬어.